แล้วติดคุกนะครับ ซึ่งเราฟาร์มเงินมาถึงสองร้อยสิบหกแล้วนะครับ ส่วนซ่ามีเงินสองร้อยสิบสี่นะครับ ส่วนนี่ ผมเล่นไว้ก็คือเกรด L นะครับอ้าวนี่มันจะขึ้นนี่เห็นไหม มันจะขึ้นว่า นี่เกรด แอล ทู เนี่ยเราจะเข้าไปในนี้ได้ครับเกรด L คือ พี วี พี ไม้นั่นเองเราจะเข้าไปได้โดยการเป็นเกรด L เอ้ยอีกไกลเลยแหละจ้า ฉะนั้นตอนนี้เราจะมาอัปเกรดกันก่อน ไปเกรด E ตอนนี้ เราจะไปเกรด E ตอนนี้เราเป็นเกรด E เรียบร้อยทั้งสองคนเลย โหมีคนเป็นเกรด U ด้วย คือเราต้องไปให้ได้ เอ๊ะเงินเท่าไหร่ เป็นแบบมันยากมากนะ ผมฟาร์มตั้งนานเนี่ยขึ้นได้สองร้อยอยู่แล้วก็หมดไปแล้วนะ เราจะไปขุดต่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปั๊บปั๊บ เฮ้ย ทุกคน ไออีว่า เฮ้ย แต่ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะ ได้ไงอ่ะ ผมเสียเงินไปหมดแล้วอ่ะ เหมือนกันหรอ ได้ไงอ่ะ มานี่ได้ไงยังใช้มือเปล่าขุดได้ไหมเนี่ย จับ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  คือมันใช้ ไม้ขุดเหล็กได้นะที่ผมดูมาอุ้ย ความตันซ่าเราจะทำอย่างนี้กัน เพราะว่าเราไม่มีเงินเหลือแล้ว เราจะให้ได้หนึ่งร้อยเราถึงจะทำได้ เราทำได้แค่นี้อ่ะซ่า <laughs> เราไม่ได้แค่นี้จริงๆนะซ่า ที่เหลือจะทำไม่ได้แล้วอ่ะ ทุกคน อันนี้คือเกรด E ซ่า อันนี้คือเหมือนแบบเกรด E คือเราเข้าเกรด E แล้วไง คนในนี้จะเนี่ยไหมเกรด E หมดเลยซ่า เข้าใจปะเข้าใจไหมซ่า เห็นไหม คือเราเป็นเกรด E ไง ถ้าเราเกรด E แล้วจะเราจะเข้ามาอยู่ในนี้ แต่ถ้าเราไม่ใช่เกรด E เราก็จะไม่เข้ามานะ ซึ่งเราไม่เหลือตันนะ <laughs> ไม่เหลือตันแล้วอ่ะ เพราะ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆนะทุกคน เรามาได้แค่เนี้ย เราเหลือแค่เงินสิบเก้านะส่วนซ่ามีสิบเอ็ด โอ้โหตอนนี้เราแบบมีเราจะมาขับซ่าไปด้วยอ่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่ได้นะ ยากมากเลยทุกคน อยากไปกลับไปไม้เหมือนเดิมเลยอ่ะ ไม่ไหวอ่ะจ้า มันไม่ได้ มันไม่ไหว ไม่ได้เอมเบอร์เล่าด้วยอ่ะทุกคน ใช่ป่ะ นั่นอ่ะข้างบนภูเขานั่นอ่ะ ใช่แบบเหมือนมันเป็นรอยขุดเลยภูเขาอ่ะ เราต้องมาเริ่มแบบนี้ใหม่เลย อยากรู้ว่าทอนมัน เท่าไหร่นะ ผมจะมาขุดยาวๆเลย <laughs> เอฟ เค ขุด ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ โอเคโอ้สิบสิบสิบ สิบเลย อือหือ ยอมขุดนานแต่แรกแล้วถ้ารู้อ่ะ โหยอมขุดนานเลยจ้า มาขุดเร็ว ขุดนานนี่คุ้มกับสิบนะเนี่ย คุ้มมาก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  เอฟ เค ขุดไป อ่ะ ได้แล้วหนึ่ง เราจะมาขุดนั่นแช่กัน ขุดแบบเอ้ยอะไรเนี่ย ขุดแบบไม่ใช่นั่นแช่เว้ยมันจะขุดนานเท่าไหร่วะเนี่ย จะได้ยี่สิบแล้วนั่นตอนนี้โอ้เร็วขึ้นเยอะเลยอ่ะเราจะได้พีแอดแล้วนะ ตอนนี้แบบทำอะไรกับซ่าไม่ได้แล้วนะซ่าจะแช่แข็งตลอดกาลเพราะว่าซ่า ไม่เหลือเงิน ถ้าเหลือแค่สิบเอ็ดบาทเองน่ะ ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้คือเราจนมากเราต้องขุดแบบนี้ไปก่อนนะไม่ไม่งั้นเราจะไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะเราจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว นิดนึง เออ เอ้ยทุกคนซ่าตกลงไปในเหมือนทองแล้วตอนนี้ ทองยาวๆ อันนี้ถ้าอันนี้เราจะได้เก้าสิบเอ็ดแล้วนะถ้าเราขุดทองก้อนนี้เราจะได้เก้าสิบเอ็ด ในนี้สร้างทางขุดดูเก้าสิบเอ็ดแล้วทุกคน ต่อไปจะกลายเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ใกล้แล้วใกล้หนึ่งร้อยแล้ว โอ้ตอนนี้ทราบเพิ่งจะได้สามสิบเอ็ดเองน่ะใช่ปะ ถ้าขุดทองได้สองก้อนนะ โอเคเราใกล้เราใกล้ตำนานของเราแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มใกล้แล้วทอนมันช่วยเรามากเลย ทอนช่วยเรามากเลย ถ้าไม่เชื่อว่าซ่าทำอะไรซ่ากำลังขุดอยู่แต่นั้น เห็นชื่อใช่ปะ โอ้ทุกคนที่มาที่นี่คือเกรด E หมดเลยนะ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ผมอยากไป พี วี พี มากกว่า พี วี พี ไมอ่ะ ไม่รู้มันจะเป็นไงนะแต่เราจะสู้ไปขุดเหมือนไปนะ <laughs> ไม่น่าใช่ คุยไปว่าสั่นเนี่ยขุดไม่ได้เลย มันถึงจะซ่า นี่ไว้ นี่ ผมรวยแล้วแหละตอนเนี้ยได้เจ็ดละ ส่วนชาได้ห้า พอให้นี้ก่อนดีกว่าไปขึ้น โอ้โห แล้วทุกคนเราได้ประทุมดีเยอะๆบ้านถึงมันจะจะประตูแล้ว แล้วเกตต่อไปมันเนี่ยโอ้โห เป็นร้อยหกสิบสามจิ๊บจอยจิ๊บจอยแต่ตอนนี้เรามันยัง มันยังแพงอยู่นะเพราะว่าเราไม่มีเงินแล้วซ่ารอนขายมัน รอนให้ซ่าขายนะ มันใช้เกรดเท่าไหร่นะเกรด F เหรอเอ้ย อีกขั้นหนึ่งนี่หว่ามันเกรด F หรือเกรด J นะลืมลืมลืม โอ้ซ่าได้แปดสิบเอ็ดบาทเองอ่ะโคตรน้อยอะ อะไรเงี้ย ขอแรงนี่ขอแรงนะเนี่ย อ่าบล็อกเหล็กขายได้ หนึ่งบล็อกได้สิบสี่ หนึ่งบล็อกได้สิบสี่เอาเอาเอา แต่กูช้ามากเลยอ่ะกูช้ากว่าโทนอีก ถ้าขุดทอนเสร็จไปหนึ่งบอกเอ้าโอ้โห หมดเลย หมดกัน ซ่าขุดทอนได้สองบล็อกแล้วตอนนี้ โอ้ยอันนี้เท่ากับขุดทอนสองบล็อกเลยเหรอนี่ สร้างรันขุดทอนสามบล็อกเสร็จ โอเคได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วสิบสี่สิบสี่สิบสี่ลองขายกัน ถ้าขุดทอนอุ้ยน่าจะซ่าก็เจอเหมือนกัน อ๋อเราสามารถที่จะพอร์ตไปไมอีได้ ซึ่งตอนนี้เรามีเงินครบแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่มันกำลังเปิดอยู่มันมีเวลาเปิดกับปิดด้วย ดูสปอนมาได้ติดขึ้น มัดกลับไปที่เดิมได้ไหมไม่ได้หรอก ถ้าเราขุดบล็อกเหล็กได้แล้วตอนนี้โอเคขุดได้หนึ่ง มาขายก่อนดีกว่า โอ้ยกดผิดอ่ะ รวยรวยรวยเดี๋ยวรอให้ซ่าขายบ้านนะ ผมเมื่อยมือละผม ไม่ไหวละผมบังคับซ่าขุดอยู่ ปล่อยละปล่อยปล่อย โอ้ซ่าได้มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วมาซื้อมันซื้อกัน เย้ รอซ่าขึ้นมาก่อน โอเคตอนนี้ถ้าแบบโอ้โหถ้ามีสามร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต่ผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเฮ้ซื้อก่อนดีกว่านี่ สามารถซื้อได้ เราพูดห่วยเราห่วยมากเลยตอนนี้ อ่ะซื้อมาเราจะมาขุดทองข้างล่างกันเราโหเหมือนทองนะมันมี คืออันเนี้ยคนน้อยมากอ่ะเราไม่ได้รำคาญหูใครเลยนะตอนนี้เอ้าฉันไม่ได้ซื้อว่ะไปซื้อเลย นี่เราเหลือเงินเงี้ยสิบห้าส่วนจ้าเหลือเงินเงี้ยสิบห้า โคตรน้อยเลยเรา ไป ขุดยาวๆเด็กแป๊บนึงนะซ่าของ เอ เอฟ พี ไม่ไหวแล้ว ที่เกียจมันทับสอนตัว เออค่อยเร็วขึ้นหน่อยโอ้ยไม่งั้นมันช้ามากเลยนะ จะมี เราจะขุดแต่ทองนะตอนนี้เพราะว่าพี่เอ๊ะกว่าจะได้มาได้มันมันต้องเอาให้อุ้ย ไม่ใช่พี่เอ๊ะแล้วขุดอ่ะโอ้พี่เพชรยังไงวะนั่นอ่ะ นี่แค่เพชรกี่บาทวะโอ้โหได้ไงเนี่ยมันว่าเขาจะไม่แย่เราขุดนะเอ้ยแย่เราขุดร้อยโอ้โหดูมันเร็วมันแย่เราขุดอ่ะ อุ้ย ดูไว้แล้วมันเร็วอ่ะ เนี่ยแน่มันมาใกล้ แย่เราขุดอ่ะทุกคน โอ้ยเหล็กเออขอขอคนจนขอคนจนขอ โอ้ ผมเป็นคนจนนะผมก็ขอบ้านดิมของผมหมดเลยทุกคน เอออย่าทำอย่างนี้นะครับทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าคนนิสัยไม่ดีนะห้ามห้ามเลียนแบบห้ามเลียนแบบ เออห้ามเลียนแบบเด็ดขาดเลยนะ จะมีนำนำนำมา ได้มาจะกิน น่าจะ เกรด A เอ้ยเกรด J เลยแหละเราถึงจะเข้าไปได้ไอ พี พี ไม อ่ะ ทุกผมขอฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีอีกแล้วในคลิปหน้าเลยไม่ต้องรอช้าในวันนี้นี่แหละ วันนี้เลย อืม อืมรวยอีกแล้วเนี่ย รวยอีกเนี่ยเหมียว อ่ะกดจ้ะ ไปเลยกด รับชอบจับจับตามระหว่างที่ซากขุดอัพซ่าหาย วันที่ซากขุดเราก็จะไป กินน้ำกินขนม